สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่มีใครรักบิ๊กตู่ โรม เย้ย สส.พลังประชารัฐ บ่นอื้อ ชี้ปมขับธรรมนัส 20 สส.สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย ทำร้าวหนักรัฐบาลไปต่อลำบาก เชื่อยุบสภาปีนี้แน่นอน นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ รองเลขาธิการพรรคก้าวไกล เปิดเผยกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตมติพรรคพลังประชารัฐ ให้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา อดีตเลขาธิการพรรค และ 20 สส.พ้นพรรคเป็นเพียงการจัดฉาก ว่าตนคิดว่าที่ทำไปทั้งหมดอาจเป็นส่วนหนึ่งของบทละครในการเอาตำแหน่ง เพราะเรารู้มาโดยตลอดตั้งแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่แล้ว ความต้องการลึกๆของร้อยเอกธรรมนัสคืออะไร ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาพรรคแต่กลับได้เป็นแค่รัฐมนตรีช่วย ซึ่งต่างกับพรรคการเมืองขนาดเล็กที่ระดับเลขาได้เป็นรัฐมนตรี เมื่อมันกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเรื่องที่ต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีโดยไม่ได้คิดถึงประโยชน์ของประชาชน สุดท้ายจึงเป็นการใช้การเมืองเล่นการเมืองกัน เอาความขัดแย้งตรงนี้มาต่อรองกัน ซึ่งคนที่เสียประโยชน์มากที่สุดคือประชาชน ทั้งๆที่เราอยู่ในช่วงวิกฤต ประชาชนควรจะรู้ว่าแก้หมูอย่างไร ไก่ที่กำลังแพง ไข้หวัดนกกำลังจะมา รัฐบาลมีการรับมืออย่างไร ตอนนี้เรากลับมานั่งดูกันว่า ตกลงพลเอกประยุทธ์จะเคลียร์ใจกับร้อยเอกธรรมนัสอย่างไร เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในตอนนี้ นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่าสิ่งที่ตามมาคือสส.20 คนอาจไม่ได้สามัคคีกันทั้งหมดอาจเกิดความกังวลว่าจะซวยหรือไม่จะมีผลอะไรตามมาหรือเปล่าจึงทำให้เกิดการร้องเรียนให้ทบทวนมติพรรคซึ่งดูเหมือนว่าพลังประชารัฐที่มีนักกฎหมายหลายคนการเอาใครออกจากพรรคการเมืองไม่ใช่อยู่ๆก็จะออกได้ง่ายๆตามกฎหมายคือต้องมีเหตุที่ชัดเจนตนคิดว่าทุกพรรคการเมืองการพูดคุยเพื่อปรับโครงสร้างพรรคเป็นเรื่องที่สามารถทำได้อย่างไรก็ตามตนไม่ได้ไปนั่งอยู่ในพลังประชารัฐก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันอย่างไรแต่คิดว่าถ้าอ้างแค่นี้มันน้อยไปมันไม่เหมือนหลายๆกรณีที่มีการขับออกเช่นวิพากษ์วิจารณ์พรรคอย่างรุนแรงมีการกระทำที่ทำให้พรรคเกิดความเสื่อมเสียหรือมีการกระทำบางอย่างที่ขัดต่ออุดมการณ์พรรคดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่พลังประชารัฐจะมีการลงมติบางอย่างที่สุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายแน่นอน ทั้งนี้ตนไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์จะยอมปรับคณะรัฐมนตรีครม.หรือไม่ แต่คิดว่าการเมืองหลังจากนี้ถ้าไม่ยอมปรับครม.คงจะมีความแตกต่างอย่างแน่นอน เวลาตนมาลงพื้นที่ที่เขตหลักสี่ประชาชนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนาดร้อยเอกธรรมนัสยังไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วจะให้ประชาชนเอาได้อย่างไรดังนั้นจะส่งผลกระทบหลายอย่างแน่นอน เสถียรภาพของรัฐบาลจะเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามอง เพราะประชาชนกำลังรอคอยความช่วยเหลือ ทั้งที่ความช่วยเหลือไม่มีวันมาถึง เพราะเขายังจัดการปัญหาภายในไม่จบผมเชื่อว่าจะมีการยุบสภาไม่เกินปีนี้ เผลอๆไม่เกินเดือนสิงหาคมนี้ ความฝันของพลเอกประยุทธ์ที่ต้องการอยู่จนครบวาระคงจะอันตรธานแน่นอน ผมได้ยินสส.พลังประชารัฐบ่นพลเอกประยุทธ์ตลอดเวลา และเราก็รู้กันอยู่ว่าคนที่ย้ายไปย้ายมาสลับพวกกันไปมา ก็เป็นแค่ละครของผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้เท่านั้น เขาไม่ได้รักพลเอกประยุทธ์จริง ผมมั่นใจจากการที่ผมอยู่ในสภามาพลังประชารัฐไม่มีใครรักบิ๊กตู่และสถานการณ์ตอนนี้อาการของโรคมันชัดเจนแล้วที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนเริ่มก่อนและมันจะมีคนอื่นตามมาซึ่งจะทำให้รัฐบาลนี้ไปต่อลำบากมากทางที่ดีคือต้องยุบสภาเพราะถ้าไม่รีบยุบสภาแก้ไขปัญหาตรงนี้สุดท้ายจะทำให้เราไม่ได้มีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพและยิ่งยื้อกันไปลากกันไปมันไม่ใช่การจบอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์คนเดียวแต่ยังทำลายอนาคตประชาชนทั้งประเทศด้วยนายรังสิมันต์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ